สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐระบุกรณีถูกมองว่าเป็นคนไม่ค่อยพูดเนื่องจากไม่ค่อยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยบอกว่าตนเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วประเภทมองตารู้ใจส่วนสถานการณ์ในพรรคพลังประชารัฐเป็นอย่างไรและพร้อมจะรับไม้ต่อจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐหรือไม่พลตำรวจเอกพัชรวาทระบุว่าพลเอกประวิตรยังแข็งแรงและไม่ได้มีการฝากฝังอะไรเพราะท่านดูแลอยู่แล้วพร้อมยืนยันว่าพลเอกประวิตรจะไม่ลาออกตามที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ยังคงเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐต่อและไม่คิดวางมือทางการเมืองส่วนแผนนโยบายกระทรวงทรัพยากรในการรณรงค์ลอยกระทงปีนี้พลตำรวจเอกพัชรวาทเชิญชวนประชาชนให้ลอยกระทงร่วมกันเป็นคู่หรือครอบครัวละ1กระทงเพื่อลดปริมาณขยะและใช้วัสดุธรรมชาติในการทำกระทงด้วยพลตำรวจเอกพัชรวาทบอกด้วยว่าลอยกระทงปีนี้ตนจะอยู่ที่บ้านและจะลอยกระทงกับครอบครัวเมื่อถามว่าจะชวนพลเอกประวิตรพี่ชายไปลอยกระทงด้วยหรือไม่พลตำรวจเอกพัชรวาทบอกว่าลุงป้อมเขาก็อยากลอยด้วยอยู่แล้ว